ทุกคนในวัดป่าต่างพากันหวาดผวา และคิดว่าเจ้าดำ สุนัขพันทางสีดำสนิทตัวนี้มองเห็นสิ่งลี้ลับที่ไม่มีใครเห็น เพราะทุกค่ำคืนมันมักจะจ้องเขม็งไปที่มุมมืดใต้กุฏิหลวงตา แล้วเห่ากรรโชกอย่างเอาเป็นเอาตาย จนพระลูกวัดไม่กล้าแม้แต่จะเดินผ่าน หลายคนมองว่ามันเป็นหมาอัปมงคลที่นำพาความกลัวมาสู่ที่นี่ แต่ในคืนฝนพรำที่เงียบสงัด เสียงเห่าของเจ้าดำดังโหยหวนและรุนแรงกว่าทุกครั้ง จนหลวงตาต้องถือไฟฉายลงมาดู ทันใดนั้นท่ามกลางแสงไฟสลัว เงาสีดำมะเมื่อมขนาดมหึมา ก็พุ่งออกมาจากรูใต้กุฏิ มันไม่ใช่ผีร้ายอย่างที่ใครคิด แต่มันคืองูจงอางยักษ์ที่ซ่อนตัวรอจังหวะจู่โจมหลวงตามานานแสนนาน วินาทีที่มัจจุราชสีดำกำลังจะฉกเข้าที่ร่างของท่าน เจ้าดำก็กระโจนเข้าใส่โดยไม่คิดชีวิต ดวงตาสีอำพันของมันวาวโรจน์ท่ามกลางความมืดในจังหวะสโลโมชั่น มันเข้าฟัดเหวี่ยงกับงูพิษร้ายอย่างดุเดือด จนตัวเองถูกกัดและตามตัวเต็มไปด้วยแผลฉกรรจ์ เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลงและงูยักษ์นิ่งสนิท ทุกคนถึงได้เข้าใจความจริงที่น่าตกใจว่า สุนัขที่พวกเขาเคยกลัวตัวนี้ คือผู้พิทักษ์ที่แอบปกป้องชีวิตผู้มีพระคุณมาโดยตลอด ท่ามกลางความเงียบเชียบของราตรี เจ้าดำไม่ได้เห็นผี แต่มันยอมแลกด้วยชีวิตเพื่อเป็นกำแพงหัวใจที่เข้มแข็งที่สุด ให้แก่คนที่มันรัก จนกลาย